คุณผู้ชมคะวันนี้ครบรอบเหตุการณ์ 19 ปีคลื่นยักษ์สึนามิที่จังหวัดภูเก็ตมีการประกอบพิธี3ศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับและผู้สูญหายค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดพังงาจัดพิธีรำลึกบริเวณอนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก บริเวณอนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาหลายภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ 19 ปีเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่ม 6 จังหวัดอันดามันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมาก โดยมีการวางพวงมาลารำลึกถวายคุณพุ่มเจนเซ่นการวางดอกไม้ยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตและการประกอบพิธีทางศาสนา3ศาสนาได้แก่พุทธคริสต์และอิสลาม เช่นเดียวกับที่สุสานไม้ขาวหมู่ที่ 5 ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตหรือกำแพงรำลึกสึนามิไม้ขาวองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวจัดงานรำลึกเหตุการณ์และประกอบพิธีทำบุญ3ศาสนาเช่นกันเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจากธรณีพิบัติภัยสึนามิซัดฝั่งอันดามันพร้อมกับยืนสงบนิ่ง1นาที จากนั้นผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกันวางพวงหรีดและช่อดอกไม้สดที่บริเวณกำแพงรำลึกสึนามิซึ่งมีการประดับธงชาติประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น 45 ประเทศค่ะ